ถ้าแกแต่งงานกับมัน แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าพ่อ แล้วแกไม่ต้องมาเหยียบที่นี่อีก
ไม่กลับก็ไม่กลับ แล้วอย่ามาตามให้หนูกลับก็แล้วกัน
ดู ดูมัน มันเห็นผู้ชายดีกว่าพ่อแม่ที่เลี้ยงมันมา ไอ้นี่มันมีดีอะไร มันทำเสน่ห์อะไรถึงได้รักได้หลงมันขนาดนี้ จนก็จน ฐานะก็ไม่ดี แล้วจะมีปัญญาอะไรมาเลี้ยงลูกสาวฉัน
หนูไม่สนหรอกนะ เพราะว่าหนูเลือกแล้ว ไปเถอะ
พ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะดูแลฟ้าให้ดีที่สุดเลยครับ
คุณไปโวยวายกับลูกอย่างนั้นได้ไงฮะ หนูสิเนี่ยลูกไปแล้วเนี่ย
คุณ ผมมีเรื่องอยากปรึกษาหน่อยอะ
มีเรื่องอะไร
ผมว่า ถ้าผมยังรับจ้างอยู่แบบเนี้ย คงอีกนานเลย กว่าเราจะเก็บเงินซื้อบ้านได้อะ แล้วเราต้องเสียค่าเช่าบ้านไปวันๆน่ะ เราลองเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆกันดูดีไหม
ร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอ ถ้าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็ต้องใช้เงินเยอะเลยนะสิ
คือ หลายปีมาเนี้ย ผมยังพอมีเงินเก็บอยู่ แล้วก็ถ้ายืมเพื่อนอีกสักนิดหน่อยอ่ะ ก็น่าจะเปิดได้แหละ
ฉันก็ยังพอมีเงินเก็บ คุณเอาไปใช้ก่อนนะ
คุณแต่
ไม่เป็นไรหรอกน่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว
ผมจะตั้งใจทำร้านนี้ให้ดีที่สุดเลย คุณเชื่อใจผมนะ
ฉันเชื่อว่าคุณอะต้องทำได้อยู่แล้ว คุณคะ ได้ยินมาว่าลูกเราไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอะ เราไปหาลูกกันดีไหมคะคุณ
คุณอยากไปก็ไปคนเดียวเถอะ ผมไม่อยากไป
นี่ถึงกำหนดจ่ายค่าเช่าแล้วนะ
ผมขออีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ ผมสัญญาว่าผมจะหามาจ่ายให้นะครับ พอดีว่า เงินผมใช้จ่ายไปกับโต๊ะเก้าอี้ แล้วก็เข้าของในร้านหมดแล้วอะครับ ผมขออีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ นะครับเจ๊
ร้านก็เปิดตั้งเดือนหนึ่งแล้วนะ เปิดยังไงให้ไม่มีลูกค้าเนี่ย ถ้าอีกอาทิตย์หนึ่งแกยังไม่จ่าย แกเตรียมปิดร้านได้เลย
ขอบคุณมากเลยนะครับ
นี่คุณ คุณเอาเงินไปทำอะไรเยอะแยะเนี่ย
เมื่อกี้ฉันไปร้านลูกมา เห็นเจ้าของตึกเขามาทวงค่าเช่า พูดจาไม่ดีเลยค่ะคุณ
คุณไม่ต้องไปสนใจมันหรอก มีปัญญาเช่าร้าน ใครมันมีปัญญาจ่ายเงินเอาเอง เก่งนักใช่ไหม ก็แก้ปัญหากันเอาเอง
คุณ
ขอก๋วยเตี๋ยวน้ำตกพิเศษที่หนึ่งครับ
พ่อ
นั่งก่อนสิลูก หนูเป็นไง สบายดีไหม
สบายดีค่ะพ่อ นนท์เขาดูแลหนูดีมากเลย
ถ้าไอ้นนท์ มันทำอะไรไม่ดีกับลูก บอกพ่อ พ่อจะจัดการมัน
ได้ค่ะ
ช่วงนี้ถ้าหนูว่าง หนูก็กลับไปหาแม่บ้างนะ แม่เขาบ่นคิดถึงนะ
ได้ค่ะ ถ้าถ้าหนูว่าง หนูจะไปหานะ
อ่ะ งั้นพ่อขอตัวกลับก่อนเลยนะ
พ่อ กินก๋วยเตี๋ยวที่หนูทำให้ก่อนสิ
คุณ นี่ คุณร้องไห้ทำไมอ่ะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
เมื่อกี้พ่อมาหาคุณ
พ่อ คุณ
นี่เงินเก็บพ่อนะ ลูกเอาไปจ่ายค่าเช่าได้เลย พ่อไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น แต่ก็คงพอจะช่วยลูกได้ อย่าเพิ่งท้อนะลูก พ่อกับแม่ เป็นกำลังใจให้ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย ย่อมรักลูกและห่วงลูกอยู่เสมอ แต่สุดท้ายแล้ว เรา ก็ไม่สามารถไปกำหนดชีวิตเขาได้ ทำได้เพียงคอยดูอยู่ห่างๆและช่วยเหลือในวันที่เขาเจอปัญหา <laughs> นี่แหละ ความรักของพ่อแม่